โอ้ ครับ สวัสดีครับ ฟ้าร้องครึ้มๆครับ ต้องรีบเข้าบ้านครับฝน ฝนทำท่าจะตกครับ ต้องรีบเข้าบ้าน ฟอร์ด ไม่ขยันขับ <laughs> จอด ซื้อมาจอดส่งงวด ไม่ขยันขับ ล้างก็ไม่ขยัน รถหกปีจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ รถคันนี้ ได้สองหมื่นกิโล ได้สองหมื่นกิโล โชเฟอร์ขี้เกียจขับ นี่หน้าตาโชเฟอร์ เป็นอย่างนี้ ขี้เกียจขับ ขี้เกียจขับ ฟอร์ด นี่ มืดมาเลยครับ ต้องรีบขี่ มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านครับ ดูฟ้า มืดเลย ก็สงสัยพายุ จะมาจากจีนหรือเปล่า ไม่มีงานทำ ไม่ได้ทำงาน ก็ มีเงินห้าบาทสิบบาทก็กินมาม่าไป ได้มาม่ากินก็ถือว่าหรูแล้วเนาะ นี่ บ้านแคบๆหลังเล็กๆ อ๋อ รถฟอร์ดคันนี้เข้าปีที่เจ็ดครับ วิ่งได้สองหมื่นกิโล <laughs> วิ่งได้สองหมื่นกิโลเพราะอะไรเพราะ เจ้าของขี้เกียจขับ ขี้เกียจจริงๆเลย ไม่ค่อยอยากขับรถเท่าไหร่ทุกวันนี้ เสียงเปาะแปะเปาะแปะมาหรือยัง หรือเกือบจะมาแล้ว นี่ครับ อ่ะ หกล้อไม่มีงาน หกล้อไม่มีงานหรือว่าไม่ไปวิ่งงาน แต่ก็ฝนตกครับ นี่ก็ฟ้าร้อง ฟ้าร้องละ ครึ้มครึ้มที่จะมาแล้ว ฝน <laughs> หกล้อไม่มีงานจอด จอดครับ เอกข้างในนี้ต้องมีหนูแน่นอนเลยเนี่ย ป่า ดงดิบ ต้องมีคนต้องต้องดักหนูข้างใน ทะเบียนเหมือนกับรถของผมเลย ทะเบียนคันนี้ สู่เจ้าร็อกกี้ มิกกี้เมาส์ ไม่มีงานหรือไม่ไปวิ่ง มีรถแต่ไม่มีที่จอดครับ พอไม่มีที่จอด เราก็ต้องขาย เพราะเราไม่มีที่จอด ขายให้หมดเลย เดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่าครับผม โอ้โอ้โห ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ส่วนมากไม่ค่อยตก แต่ถ้าตกก็มาแบบเงียบๆ มาดูฟอร์ดเอาล่ะคลิปนี้สวัสดีครับผม